ตัวไกลอ่ะมันชุบกันแล้วไง
ไอ้นะ หมดตอนนี้
ตัวไกลอ่ะมันชุบกันแล้วไง
อยู่นี่
ช่วยอยู่ ขึ้นไม่ได้
ตาย
เนี่ยเพื่อนเขาจะถึงอยู่
เปล่า โอ้ยต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
มาแล้วหมอนชิดฉันเลย
ล็อกล็อกล็อกโอ้ย
ไอ้ลุงนิ่งอยู่เฮ้ยเขาวิว
โหสองตัวเลย
ระวังโดนระเบิดนะในโกดังอ่ะ
มีใครมีระเบิดอยู่เฮ้ยเขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งเข้าจุดไปแล้ว
ชิดบ้านหมดแล้วหมอน
ใช่เขาโดนระเบิดมากเลยอะ
โอ้โหลุงโดนสี่คนเลย
ใช่ใช่เจ็บมาก โดดเล่นข้างนอกก่อนได้นะ
เออลากไปเลยจ้าลากไปเลยเอาระเบิดไปโยนไปดิ
หมด
สวย
นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะหมายถึงว่า มันก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้นน่ะคือถ้าเราเล่นคนเดียวไปเก็บเล่นแบบไม่เก็บแรงก็ได้สนุกดีเหมือนกัน มันไม่ต้องซีเรียสไง
แต่มันมันยังง่ายอยู่นะไอ้ตรงไอ้นั่นอะแหลงแหลงประมาณแหลง
ก็ก็ง่ายไงถ้าไม่ถ้าไม่เก็บแรงอ่ะมันก็ง่ายไง
แหลงแพทขึ้นถึงไม่แบบเล่นแหลงอะถึงแพทอะมันยังง่ายอยู่แต่พอขึ้นไดมอนด์มามันยากละ
เออ มันง่ายเพราะ ที พี พี ด้วยหรือเปล่าลุงก็ไม่รู้อ่ะจ้ะ ลุงรู้สึกว่า
รู้อะ
เอ พี พี มันมัน
เอฟ พี พี น่าจะตึงกว่าปะเพราะว่า
มันมันมันทำไอ้แบบนั้นไม่ได้ที่เราบอกกันอะจำได้ไหมไอ้ไอ้กดนั่นอ่ะเออมันเลยกลาย
เออ
อ๋อเอ้ยมีคนลงว่ะ
เป็นว่า
เนี่ยเดินลงมาแล้ว
ไป ทางไหน
เอาบอท ได้ยินเสียงลูกเสือนี่หว่า
อ้าว บอทเหรอ กวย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 
<laughs>
เขาโผล่อยู่ปะ
เสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์
ไม่โผล่
เฮ้ย
น่าจะหลังคารถมา
โอ้โหรถมาเหรอ
เอารถขับไปไหนแล้ว รถขับไปไหนแล้วไม่รู้จ้ะ
มาดิ ปืนยังไม่มีเลย
รถขับไปแต่ไม่เห็นเสียง
เฮ้ยอยู่นี่อยู่บ้านแดงนี่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
แดงไหนแดงสามหลังเหรอ
นี่ไง
บอทปะเนี่ย
บอทปะเนี่ย
บอท
เออไม่ใช่ดิคนที่ยิงลุงอ่ะดีพี
โอ้โห โหเสียวหลังเลยบ้านนี้มันเปิดด้วยกลัวมันเห็นคน
ดีพีเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้บอท
ไม่ใช่อันนี้มัน คนที่ยิงลุงอ่ะดีพี ไม่ใช่ที่ขับรถหนีไปเหรอเมื่อกี้
โอ้มันไปไวจังอะ
ก็แบบวิ่งวิ่งพอดียิงลุงเสร็จก็วิ่งไปนู่นเลย วิ่งไปเอารถตรงถนนนะ ว่าใช่แน่เลย <laughs> ลุงว่านั่นแหละคนนั้นแหละ
มีคูณสามเหลือด้วยนะหนึ่งอัน
อ๋อรถเหลือ มีเงินกี่บาทวะเนี่ยโอเคซื้อของกัน ซื้อกระสุนก่อนไม่มีกระสุนแล้วอะ เกลือจัด สวัสดีครับจ่าสวัสดีชัยสิงห์นะครับสวัสดีแจ็คโค้ดด้วยนะ
ยังหาปืนไม่เจอเลย
ว่าแล้วเจอแอปนี้เอง
มีเอเคหน้าตู้
น่าจะเจอจาก
ดูจ่ามานาน
โอ้
ไอ้นั่น
แล้วเวลาขับรถ
ยตังค์หมด
ใช่ไหมเจอจาก
คนเดียวก็ได้จ่านี่แหละแก้เหงา
ก็ลุงแตกเลย
เราเมียโทรมาขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับคุณ
โอเคใครเอาเอ
ตังค์
เสกสิทธิ์
ฟโฟป่ะ
หมดเลยจ้า
นี่นะครับถ้าจะสนับสนุนก็
อ้าว ซื้อเมื่อกี้ เอ็ม โฟร์โอจบเลย
สนับสนุนได้เลยนะทุกคน เพราะว่า
อะไรดีวะ
รายได้หลักของสตรีมเมอร์อ่ะมันมาจากการกด
หมดตูด
supporter ครับ
เอ้า
โอ้ยรถขึ้นเขาไปอีกแล้วโอ้โหหลบก่อนลุก เต็มคันเลยบ้างน่ะ
ก่อนนะ
นั่นนะครับโอ้โหรถสวยด้วยเทสลาป่ะอะ ยิงเรียกดิ
บอดหรือเป็นคนล่ะโอ้ยิงไปแล้วนะ นั่นแหละเนียนเลยจ้า
ไหนมันอยู่ไหน
ขับรถฮอป รถสวยด้วยนะเมื่อกี้ เทสลาด้วย มาปะ
ใช่
เมื่อกี้ขับผ่านเมืองเลย
ไหนวะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ลุงมา แล้วมาแล้วลุงลุงระวังโดนยิงหลังนะ
Watch out!
งูอยู่เลยบอย
ลุงจะโดนยิงหลังลุง
นี่ไงลุงดักอยู่
ระวังนะ
อยู่ในโกดังหลายตัวเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว มีคนวิ่งลงเนินมาว่ะหมอน
มีโกดังหญิงนะ
ไอ้ลุงนิ่งอยู่เฮ้ยเขา
โอ้สองตัว
ระวัง
วิว
เลย
โดนระเบิดนะในโกดังอ่ะ
มีใครมีระเบิดอยู่เฮ้ยเขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งเข้าตึกไปแล้ว
ชิดบ้านหมดแล้วหมอน
ใช่พอโดนระเบิดมากเลยอะ
โหลุงโดนสี่คนเลย
ใช่ใช่
สี่คนเลยจ้า
เจ็บเจ็บเจ็บบันไดเจ็บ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 มากเจ็บมาก โดดเล่นข้างนอกก่อนได้นะ
เออลากไปเลยจ้าลากไปเลยเอาระเบิดไปโยนไปดิ
หมด
สวย
เออ
Awesome.
Oh my god
ไม่เมื่อกี้ลุงนึกว่าจะจะแบบ เขาเขาจะอ้อมมาตรงไอ้นี่นะเว้ยเขาอ้อมไปตรงเนินตรงที่จ่าเนี่ยเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยแล้วลุงไม่เห็นวะ แข็ง
เอ้ยเหมือนเห็นรถผ่านบ้านฟาร์มเฮาส์เลย
Marked a location.
คอมมิตี้ไม่แข็ง
มันจะมาเอา airdrop หรือเปล่าไม่รู้นะ
เออเหมือนเอา airdrop มาเอา airdrop
ใช่ใช่ชัดเจน
เนี่ยไม่ดักตรงเนี้ย
โอ้โหเต็มคันเลย
ลงหลุมว่าหมอนเดี๋ยวขึ้นเยอะนะ
สโมกเก็บแล้ว
อุ้ยไม่ตายว่ะโคตรเจ็บเลย
เอาทำไมเขายืนมองอ่ะทำไมเขายืนมองพลอยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยลงล่างก่อนจะตาย
ไปมา
เติมยาแป๊บหนึ่งนะ
ไปมาพลอยโดนได้ไง
หมอนระเบิด
ระเบิด
น็อกไปสองสามตัวแล้วมั้งน่ะ
เหลือตัวเหลือตัวในเนินเนี่ยตัวหนึ่ง
ไหนวะ
เนินหน้านี้เลยอ่ะ
ชุบกันอยู่ปะเนี่ย
ในหลุมอ่ะแนวในในหลุมตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
เอาระเบิดไม่ถึงอีก
ระเบิดอะไร ทุบกันแล้วมั้งน่ะ
ยังยังยัง
เออ
มันยังอยู่ในหลุมอยู่มันยังอยู่ในหลุมอยู่
ไม่โดนเลยสักลูก
หมอนระเบิดเธอเหยียบระเบิด
ระเบิดมา
ยังปลามันอยู่ในหลุมมันอยู่ในหลุม
เออเห็นว่ามันนอนอยู่อะ
มันอยู่ในหลุม
เออของแงกระเบิด
มันยังไม่ชุบกันมันยังไม่ชุบกัน
เนี่ยน็อกอีกชุบกันแล้วโอ้โห
บอกแล้วว่า
อ้าว
ชื่อเดิม
ชุบกันแล้ว
เหรอ
เลย
ที่เห็นเขาวิ่งไปแล้ว
นี่ไงโอ้ ชุบแล้วบอกแล้วว่าไม่เดินเลย
เหลือคนเดียวจ้ะ
ก็ยังน็อกอยู่เลย
ตัวไกลอ่ะมันชุบกันแล้วไงมันไกลๆนะ
ตามไม่หมดตามไม่หมด
เหลือตัว นี้เหลือตรงนี้
Watch out!
โอ้แล้วเลสโซนก็ลงด้วย เนี่ยสามตัวไกลนะคานอยู่อะมันมันกำลังจะคานไปเพื่อนดึง
แต่เขาคาดเขาคาดไม่ให้เพื่อนชุบจ้ะ
ตัวไกลอ่ะ
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ได้อยู่ชุบได้อยู่ เลนโซนวัดดวงกับเลนโซนขอพรด้วย
อื้อหือระเบิดไปหมดละ แห้งคานไม่ถึงเพื่อนเหลือตัวเดียว
เรามาส่องกันนะครับ เดี๋ยวส่องจ่า
มาพร้อมยัง ไป
ไปดิ
อยู่ไหนวะหมอน
เสียงเอเคอ่ะล่าสุด
นี่ไงอยู่นี่
ที่ว่าอยู่ ขึ้นไม่ได้
ตาย
เนี่ยเพื่อนเขาจะถึงอยู่แล้วนะเนี่ยดูดิ
เปล่าอะ เออคานจะถึงก็แห้งก่อน
เขาจะถึงอยู่แล้ว เป็นในนี่บอกเลยเป็นหิมะบอกเลยว่าอยู่ตรงนี้นะ
ว้าว บ้านฟาร์มเฮาส์มีตัวหนึ่ง เห็นทะลุบ้านเลย
เห็นสองนะ
โอ้หลังคาสองตัวเดี๋ยวไปรอยิงก่อนเข้าไปใกล้ๆก่อน จริงๆหมอบยิงนี่ตายสองเลยนะหมอน
โอ้ยเนี่ยมันนิ่งแล้วอะ
ยิงแล้วยิงได้ยิงเลยหมอน โอ้ถามจริงไม่น็อกสักตัวเลยเหรอ โอ้
นอกแล้วตัวหนึ่ง
เอาหมดหมด
ไม่จอดดาเซียขับไปเลย
มีคนอยู่เขานู้นปะลองส่องดูสิ
ไม่เห็นนะเมื่อกี้
โอ้โหรถจอดคันเบ้อเริ่มเลยหมอน ใช่ปะ ใช่รถปะ
ไหนวะ ไปรถน่ารักจังมีหางด้วย ไม่มีเพื่อนดึงแล้วมันอ่ะ
อุ้ยทำไมปืนนี้มันยิงได้หลายนัดจัง
มันชักกระสุนไว้
เพื่อแห้งกำระเบิด ต้นไม้นี่เหรอ
คิดว่าโอ้ยหลังยิง
หมุน
โอ้ยหลังยิงอีสี
หมอนดันหน้าเลยหมอน
ต้องปิดข้างบนแล้วแหละเอาเลย
ปิดเลย สวย
โอ้ยต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
โอ้ยหมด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 
เออหมด
อุ้ยตัวไอ้ดับตัวไอ้ดับ
เอ้ยบ้าเอ้ยโดนหลังไล่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังนี่ก็มี มั้งเห็นแวบแวบ ไฟไล่ อยู่ใกล้ๆเลยตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่งเฮ้ยมาแล้วหมอนชิดฉันเลย
ไปแล้วมั้งเนี่ยไม่มียิงเลย ไอเนี่ยขับรถมาแล้ว
รถน่ารักจุง
ล็อกล็อกล็อกโอ้ย โอ้ยจับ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  ใครวะ รถส้มน็อกแล้วตัวหนึ่ง
อุ้ยหัวแตก อุ้ยโอ้โหเปิดเกินกลับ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 
ไอ้ซ้ายมันอยู่ไหนวะ
ข้างล่างนี้สองตัวเลย
มันต้องชุบไอ้รถส้มนั่นน่ะ เพื่อนมันปะเนี่ยเอาแห้งวะ
แห้งแล้วเนี่ย ข้างล่างนี้มีสองอาทางที่เธอมองไปอ่ะ
กล้ามองเยอะดิเดี๋ยวหัวแตกเลือดไม่เต็ม เอายิงกันเองแล้วตัวซ้ายยิง ใจครับใจ เอ้ย สโมก ขึ้นเยอะรัวเลยว่ะ โอ้ตรงนี้มองไม่เห็น
เงี้ ลาดไปทีหนึ่งเหลือคนเดียวแล้ว
ตายวงหมดแล้ว
กินไก่แน่เลย
น่าจะอยู่ตรง เนี้ย
Watch out!
แล้วเนี่ยขับรถว่ะ
ขับรถว่ะ
Marked a location. Marked a
เอ้า เอ้าทำไมไม่หมดอ่ะเอ้าไม่ตายเอานึกว่าตาย
ไม่ตาย
เห็นมันกางแขนเมื่อกี้ เอ้า
ไม่ตายเอากลางแขนอีกแล้วอีสี่นี่โอ้
เอ้า